สวัสดีค่ะ Nuttyploy ชมพูนะคะ เจอกันในคลิปนี้นะคะ คือจะเห็นวันเตี้ยแต่งหน้าแต่ว่าแต่งยังไม่เสร็จนะคะ คือยังไม่ได้แต่งดวงตาเลยนะคะ คลิปนี้ก็เลยจะมาแต่งตาให้ทุกคนได้ชมไปพร้อมๆกันนะคะ ขอเรียกการแต่งตาในลุคนี้นะคะว่า Toffie Eye นะคะ เป็นการแต่งตาที่สดใสขี้เล่นแล้วก็แฝงไปด้วยความหวานอยู่นิดนึงนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่ตี้จะมาแต่งในวันนี้นะคะนัตตี้ขอหยิบเป็นอายแชโดว์นะคะจาก 1028 ตัวนี้นัตตี้ชอบแพ็กเกจเขามากนะคะ ก็นัตตี้มาแต่งตามชื่อของแพ็กเกจเลยคือว่า Toffie Eye คือนัตตี้ชอบสีของอายแชโดว์นี้มากนะคะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะแต่งได้ทุกโอกาสแล้วคือแบบสีสวยมาก นี่ค่ะ คือสีสวยมากจริงๆนะคะ คือแต่งได้ทุกโอกาส แต่งได้ในชีวิตประจำวันทุกวันเลยนะคะนัตตี้ก็เลยเลือกหยิบอายแชโดว์นะคะ ตัวนี้มาแต่งให้ชมในวันนี้ง่ายๆค่ะนัตตี้จะใช้เป็นสีนี้ นัตตี้จะใช้เป็นสีตรงนี้นะคะ ลงให้ทั่วบริเวณเปลือกตาค่ะ ตัวนี้เขาจะมีแปรงมาให้2แบบนะคะนัตตี้จะใช้เป็นแปรงหัวแบบนี้นะคะ ทาลงไปที่เปลือกตานะคะ ตัวนี้จะผสม shimmer นิดหน่อยนะคะ จะทำให้ตาดูเป็นประกาย ใครถนัดใช้มือก็สามารถใช้ได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะนัตตี้จะใช้เป็นสีนี้นะคะ เน้นลงไปที่บริเวณหางตานะคะ ลงที่ใต้ตาด้านล่างด้วยนะคะ ต่อไปจะใช้เป็นแปรงหัวเล็กๆแบบนี้นะคะ แตะสีนี้ค่ะ ทาตั้งแต่ตรงบริเวณที่เราทาตรงสีน้ำตาลเข้มตรงนี้นะคะ ลากลงไปที่บริเวณเบ้าตานะคะ แล้วก็จะใช้แปรงนะคะ ค่อยๆเบลนให้สีเนี่ยฟุ้งๆ ดูฟุ้งๆนะคะ ต่อไปใช้สีนี้ค่ะ สีนี้จะมีประกายวิ้งวิงนะคะ ลงไปที่บริเวณหัวตานะคะ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะคะ มาเขียนอายไลเนอร์กันนะคะนัตตี้จะใช้เป็น gel liner จาก 1028 เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งตัวนี้ชอบตรงที่ว่ามันจะมีเป็นหัวดินสอที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวหัวฟองน้ำแบบนี้ ซึ่งสามารถใช้เกลี่ยได้นะคะ ให้ liner นี่ดูฟุ้งๆนะคะ แล้วก็ไม่เลอะด้วย แล้วก็จะมีที่เหลาตรงนี้ด้วยค่ะ ชิดกับแนวขนตานะคะไม่ต้องเขียนใหญ่นะคะแล้วก็เขียนที่บริเวณ inner ด้วยนะคะ ต่อไปนัตตี้จะใช้เป็นอายไลเนอร์แบบนี้นะคะของ 1028 เช่นเดียวกันนะคะสีดำนะคะจะเป็นหัวปากกาแบบนี้ซึ่งจะสามารถเขียนบริเวณหางตาได้แบบคมนะคะ เขียนหางตาขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ต่อไปจะใช้เป็นเจลไลเนอร์ตัวเดิมตัวนี้นะคะ ที่จะเขียนที่บริเวณหางตานะคะ หางตาด้านล่าง จนมาถึงบริเวณกลางตาก็พอนะคะ พอเราเขียนได้แบบนี้เนี่ยให้เราใช้ตรงหัวฟองน้ำตรงนี้นะคะค่อยๆเกลี่ยค่อยๆ blend นะคะ ให้ดูฟุ้งๆ แล้วก็การใช้ฟองน้ำทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้มันไม่แพนด้าด้วยนะคะ มันเหมือนเป็นการแบบว่าเช็ดส่วนเกินออกไปด้วยอะ เสร็จแล้วก็ดัดขนตานะคะ ปัดมาสคาร่าเพิ่มความวิ้งให้กับดวงตานะคะนัตตี้ใช้เป็นตัว Big Eye นะคะจาก 1028 นะคะ ใครชอบเด้งๆก็ปัดหลายๆรอบได้นะคะปัดรอบแรกแล้วก็เดี๋ยวรอให้แห้งแล้วก็ปัดซ้ำอีกเรื่อยๆนะคะ การปัดมาสคาร่าหลายๆรอบแล้วก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งขนตาปลอมนะคะ แค่แบบว่ารอให้มันแห้งแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยปัดซ้ำอีก แค่รอบเดียวก็สะพรึงขนาดนี้แล้วนะคะเดี๋ยวปัดขนตาล่างด้วยนะคะ พอแห้งแล้วนะคะปัดซ้ำอีกรอบหนึ่งได้เลย เป็นรุ่น Big Eye นะคะก็ มันจะเพิ่มแบบความหนาของขนตาได้เยอะนะคะ Big Eye สมชื่อนะคะ เทียบกันดูนะคะระหว่างข้างที่ปัดแล้วกับข้างที่ยังไม่ได้ปัดนะคะ แต่งตาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ หวังว่าสาวๆทุกคนจะชอบกันนะคะ ยังไงก็สามารถนำเทคนิคนะคะในการแต่งไปลองปรับใช้กับตัวเองดูนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชมคลิปนัตตี้นะคะ สามารถเจอกันได้ในคลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมไปพูดคุย ติดตามกันได้ที่แฟนเพจ Nuttyploy แล้วก็ IG Nutty11 ด้วยนะคะ สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ทางช่องทาง YouTube นี่เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บาย